สวัสดีครับแป๋งเคลียร์บอลนะครับ คือต้องบอกก่อนเลยนะว่าที่หายไปคือไม่ใช่อะไรนะ ลูกป่วยครับ ลูกต้อง admit เข้าโรงพยาบาล ผมก็เลยต้องนั่งเฝ้าไข้ลูกนะครับ ก็เลยไม่ได้มีเวลามาอัดคลิปทำคลิปให้นะ ยังไงก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ แล้วก็จากในตอนแรกเนี่ยที่ผมบอกว่า อี พี นี้ อี พี ที่หกจะเป็น อี พี สุดท้ายแล้วใช่ไหม แต่มันก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ได้คอมเมนต์กันเข้ามาบอกว่าอยากให้คลิปมันยาวกว่านี้ และในช่วงที่ผมนอนเฝ้าไข้ลูกที่โรงพยาบาลเนี่ยผมก็เลยเออลองเอาไปคิดดู และก็พยายามรวบรวมเรียบเรียงเนื้อหาขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นว่ามันไม่ได้จบที่ อี พี ที่หกแล้วละกันนะครับ แต่ว่าผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเนื้อหาที่ผมเรียบเรียงขึ้นมาใหม่เนี่ยมันจะอัดเพิ่มได้อีกประมาณกี่คลิปนะครับ แต่ก็เอาเป็นว่าเรามาฟังกันไปยาวๆต่อไปละกันเนาะ แล้วก็ในส่วนของคลิปที่แล้วนะครับมีอยู่ท่านหนึ่งนะให้ Super Thanks ผมมาด้วย สี่สิบ บาท ขอบคุณมากๆเลยนะครับ คือไม่ได้คาดหวังเลยจริงๆ ได้ครั้งแรกเลย ขอบคุณจริงๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลย โอเคก็เรามาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่าเนาะ ต่อเนื่องจากคลิปที่แล้วเลยนะครับ หลังจากที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับเซบีย่าในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีก และหลังจากนั้นนะครับ เยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้มีการปรับปรุงทีมหลากหลายตำแหน่ง จนทำให้ทีมเนี่ยมีความแข็งแกร่งมากขึ้น แต่ก็นั่นแหละครับ มีคนเข้าก็มีคนออกเนาะ เยอร์เก้น คล็อปป์ก็เสียนักเตะสำคัญไปหลายคนนะครับ และก็รวมถึงผู้ช่วยที่อยู่ด้วยกันมาตลอด สิบเจ็ด ปีอย่างเซอร์โจบูวักด้วย และเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะครับ สามารถติดตามรับฟังกันได้เลยนะ ในช่วงหลังเกมที่ลิเวอร์พูลแพ้ให้กับเซบีย่าในนัดชิงชนะเลิศยูโรปาลีกนะครับ เยอร์เก้น คล็อปป์เขาได้ให้สัมภาษณ์กับทาง Fox Sports ว่าความพ่ายแพ้ในวันนี้มันคือความรับผิดชอบของผมเอง มันเป็นหน้าที่ของผมที่ผมนั้นจะต้องช่วยให้นักเตะทุกคนมีการตอบสนองต่อสถานการณ์ที่แตกต่างในสนามให้ดีกว่านี้ หลังจากในวันนี้พวกเราจะกลับไปฝึกซ้อม และพวกเราจะหาทางกลับมาเล่นนัดชิงชนะเลิศให้ได้อีกครั้งหนึ่ง และนักข่าวก็ได้พูดถึงสถิติในนัดชิงชนะเลิศของเยอร์เก้น คล็อปป์ที่มันไม่ค่อยจะน่าจดจำสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าถ้ารวมถึงเกมวันนี้ด้วย เยอร์เก้น คล็อปป์เขาแพ้ในนัดชิงชนะเลิศมาแล้วติดต่อกันถึง ห้า ครั้ง และสถิติที่ย่ำแย่ตรงนี้ เยอร์เก้น คล็อปป์เขาบอกว่าผมก็ไม่รู้ว่าจะอธิบายยังไงเหมือนกัน ผมก็ไม่มีคำตอบที่ดีพอ แต่ไม่ว่ายังไงก็ตาม หน้าที่ของผมก็คือการพาเด็กๆในทีมเนี่ยให้ได้มีโอกาสเล่นนัดชิงชนะเลิศให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ และส่วนตัวของผม ผมก็ได้แค่หวังว่าในครั้งหน้ามันจะเป็นเวลาของผมบ้างแล้ว ความพ่ายแพ้ในวันนี้ ผมรู้ว่าเด็กๆของผมทุกคนนั้นผิดหวังผมรู้ว่าแฟนๆทุกคนก็ผิดหวังเหมือนกัน แต่ผมขอสัญญาว่าผมจะใช้มันมาทำให้ทีมของเรานั้นมีความแข็งแกร่งมากขึ้น ถึงแม้ว่าในวันนี้พวกเราจะพ่ายแพ้ แต่มันก็เห็นได้ชัดว่ามันคือความผิดของผมเอง ดังนั้นโปรดอย่าวิจารณ์เด็กๆของผม ในปีหน้าพวกเราไม่ได้ไปเล่นฟุตบอลยุโรป นั่นมันก็หมายความว่าพวกเรานั้นจะมีเวลาฝึกซ้อมกันมากขึ้น และมันจะทำให้พวกเรานั้นกลับมาแข็งแกร่งขึ้นได้อย่างแน่นอนลิเวอร์พูลเริ่มต้นฤดูกาล สองพัน สิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ด้วยการเสริมนักเตะอย่างโจเอล มาติป ซาดิโอ มาเน่ จีนี่ ไวนาดุม รัตนาคาวาน และรวมถึงลอริส คาริอุส เข้ามาในทีม แต่ว่าในตลาดเดียวกันพวกเขาก็ปล่อยนักเตะที่เล่นไม่เข้ากับแผนของเยอร์เก้น คล็อปออกไปจากทีมเหมือนกันนะ ไม่ว่าจะเป็นมาร์ติน สเคอร์เทล โจอันเลน จอร์ดอน ไอฟ์ คริสเตียน เบนเทเก้ หลุยส์ อัลเบโต และรวมถึงมาริโอ บาโลเตลลี่ ที่ถึงขั้นปล่อยฟรีให้กับนิสไปฟรีๆเลย ซึ่งในรายของบาโลเตลลี่เนี่ย ถ้าเราจะบอกว่ามันเป็นการเขี่ยทิ้งแบบให้มันจบๆไปอ่ะ ผมว่ามันก็ไม่ผิดนะ และลิเวอร์พูลในปีนี้มันก็เป็นไปตามที่เยอร์เก้น คล็อปบอกจริงๆนะครับ พวกเขาไม่มีฟุตบอลยุโรปให้เตะ มันก็ทำให้เยอร์เก้น คล็อปมีเวลาฝึกซ้อมแท็กติกให้กับลูกทีมของเขามากขึ้นในช่วงระหว่างฤดูกาล และพอผ่านไป สิบเก้า นัดแรกลิเวอร์พูลอยู่อันดับที่สองของตารางและแพ้เพียงแค่สองเกม แต่ว่าพอเปลี่ยนปีปฏิทินเข้าสู่เดือนมกราคมต่อด้วยเดือนกุมภาพันธ์ลิเวอร์พูลชนะได้เพียงแค่หนึ่งเกมจากเจ็ดเกมในลีก และรวมถึงการตกรอบบอลถ้วยในประเทศทั้งสองรายการด้วย จนมันก็ทำให้แกรี่ ลินิเกอร์เขาออกมาวิจารณ์เยอร์เก้น คล็อปอย่างรุนแรงเลยนะครับ เขาบอกว่าเยอร์เก้น คล็อปเนี่ยขาดความรู้และความเคารพในฟุตบอลอังกฤษ พวกคุณลองมองไปที่ตารางการแข่งขันของลิเวอร์พูลดูสิ พวกเขาไม่ต้องลงเล่นฟุตบอลยุโรปและในเกมลีกคัพ พวกเขาไปถึงรอบรองชนะเลิศได้แล้วแท้ๆ แต่พวกเขานั้นกลับส่งดาวรุ่งและตัวสำรองลงสนาม มันเป็นความผิดพลาดที่ไม่น่าให้อภัยเลยจริงๆ แต่ว่าเยอร์เก้น คล็อปก็ยังคงเป็นเยอร์เก้น คล็อปนะครับ ในช่วงเวลาที่ย่ำแย่แบบนี้ เขายังมองในแง่บวกได้เสมอ เขาได้บอกว่าถ้าคุณจะบอกว่านี่คือช่วงเวลาที่เป็นวิกฤตสุดๆของเรา ผมว่ามันไม่ใช่ เพราะว่านี่มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดสำหรับการพลิกสถานการณ์ คือว่ามันเป็นการพลิกคำพูดเพียงแค่ประโยคเดียวนะครับ แต่ความรู้สึกที่ได้รับเนี่ยมันคนละเรื่องเลย แบบเออใช่ ก็เราไม่ชนะใครเลยไง มันก็เป็นเวลาที่แย่มากๆแล้ว เป็นเวลาที่แบบแย่ที่สุดแล้วมันคงแย่กว่านี้ไม่ได้แล้ว ดังนั้นเราจะพลิกสถานการณ์กลับมาให้ดีขึ้นเหมือนเดิม รูปประโยคที่เลือกใช้มันก็เป็นเส้นบางๆคั่นระหว่างบั่นทอนกำลังใจกับทำให้นักเตะฮึกเหิมเหมือนกันเนาะ จนมันทำให้ สิบสอง นัดสุดท้ายนะครับลิเวอร์พูลแพ้อีกเพียงแค่นัดเดียว ชนะได้ถึง แปด นัด ก่อนที่จะจบฤดูกาลด้วยอันดับที่สี่ได้สำเร็จ นั่นมันก็หมายความว่าในฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด ลิเวอร์พูลจะได้กลับไปเล่นในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่งแล้ว ในช่วงซัมเมอร์ของฤดูกาล สองพันสิบเจ็ดถึงสองพันสิบแปด นอกจากที่ลิเวอร์พูลจะได้ตัวของโมซาลาห์ แอนดรูว์ โรเบอร์ตสัน และรวมถึงอเล็ก อ็อกเลต แชมเบอร์เลนมาร่วมทีมแล้ว แต่ว่ามันมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งที่เยอร์เก้น คล็อปเขาไม่เคยคาดคิดมาก่อนว่ามันจะเกิดขึ้น เมื่อเฟลิเป้ คูตินโญ่เขาแสดงออกอย่างชัดเจนเลยว่าเขาต้องการย้ายไปร่วมทีมบาร์เซโลนา แต่ว่าเยอร์เก้น คล็อปกับลิเวอร์พูลก็ได้ขวางอย่างสุดกำลังเหมือนกัน พวกเขาได้ปฏิเสธทุกข้อเสนอจากบาร์เซโลนาไม่ว่าข้อเสนอนั้นมันจะถูกยื่นมากี่ครั้ง และมีมูลค่าที่สูงแค่ไหนก็ตาม และนอกจากนี้เยอร์เก้น คล็อปก็ยังซื้อใจด้วยการมอบปลอกแขนกัปตันทีมให้กับเฟลิเป้ คูตินโญ่ด้วยในช่วงต้นฤดูกาล ก่อนที่จะพูดประโยคที่ว่า ถ้าคุณอยู่ที่นี่ต่อ สุดท้ายแล้ว พวกเขาจะสร้างรูปปั้นเพื่อเป็นเกียรติให้กับคุณ แต่ถ้าคุณย้ายไปบาร์เซโลนา คุณจะกลายเป็นแค่นักเตะธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น คือในเรื่องนี้นะครับ เอาเป็นว่าผมเนี่ยเข้าใจคูตินโญ่นะ ผมไม่เคยโกรธคูตินโญ่เลยนะครับ บาร์เซโลนาคือความฝันของเขา ในชีวิตคนเราเนี่ยผมมองว่าถ้ามีโอกาสที่จะทำความฝันให้เป็นจริงได้นะแต่ว่าถ้าสุดท้ายเรากลับไม่ลองเราไม่คว้ามันเอาไว้ผมว่ามันน่าเสียใจมากๆนะครับและปัญหาอีกอย่างหนึ่งของเยอร์เก้น คล็อปป์มันก็คือเอมเรชานเขาได้ออกมาปฏิเสธสัญญาใหม่จากฝั่งลิเวอร์พูลก่อนที่จะประกาศว่าเขาจะย้ายออกจากทีมหลังจากหมดสัญญาในฤดูกาลนี้ มันก็เลยทำให้ในฤดูกาลนี้เยอร์เก้น คล็อปป์เขาได้ตัดสินใจว่าจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะต้องลงเล่นในตำแหน่งหมายเลขหกอย่างเต็มตัวซึ่งจริงๆแล้วนะครับจอร์แดนเฮนเดอร์สันได้เล่นเป็นหมายเลขหกตั้งแต่ฤดูกาลก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่าเขาต้องสลับกับเอมเรชานแต่หลังจากที่เอมเรชานออกมาประกาศว่าเขาจะไม่ต่อสัญญากับทีมเยอร์เก้น คล็อปป์เขาเลยตัดสินใจอย่างเด็ดขาดไปว่าในระยะยาวเนี่ยจอร์แดนเฮนเดอร์สันจะต้องเป็นหมายเลขหกของทีมเท่านั้น ซึ่งกว่าที่จอร์แดนเฮนเดอร์สันจะปรับตัวได้ในตำแหน่งหมายเลขหกนะเขาก็ถูกวิจารณ์เยอะมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในเกมที่เสมอกับเซบีย่าไปสามประตูต่อสามในรอบแบ่งกลุ่มยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าในเกมนั้นลิเวอร์พูลนำไปก่อนถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับแต่ว่าในครึ่งหลังการยืนตำแหน่งของเฮนโดมันแบบมั่วมากๆเลยอะจนสุดท้ายเซบีย่าก็สามารถตีเสมอได้สำเร็จ และในช่วงหลังจบเกมเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ออกมาหนุนหลังนะครับเขาได้บอกกับสื่อไปว่าความผิดพลาดของจอร์แดนเฮนเดอร์สันในวันนี้มันเป็นความผิดของผมเองผมไม่สามารถดึงฟอร์มการเล่นที่ดีที่สุดออกมาจากตัวของเขาได้ก่อนที่เยอร์เก้น คล็อปป์จะบอกกับเฮนโดว่าอย่าให้ความเป็นกัปตันทีมมากดดันกับตัวเองมากจนเกินไปอย่าไปฟังเสียงข้างนอกที่พยายามจะเปรียบเทียบคุณกับสตีเฟนเจอร์ราร์ดคุณแค่พยายามโฟกัสกับเกมและมีสมาธิกับเกมของตัวเองก็พอแล้วซึ่งในฤดูกาลนี้นะลิเวอร์พูลของเยอร์เก้น คล็อปป์เขาถูกวิจารณ์อย่างหนักเลยนะครับว่าพวกเขาไม่มีผู้รักษาประตูมือหนึ่งคาริอุส มินโยเล่พวกเขาไม่มีความสามารถที่ดีพอเกมรับพวกเขาก็มีปัญหากองกลางตัวรับพวกเขาก็มีปัญหาต่อให้คุณจะมีนักเตะที่เล่นเกมรุกได้ดีที่สุดในโลกแต่ถ้าเกมรับยังเป็นแบบนี้พวกคุณจะไม่มีวันได้แชมป์อะไรเลยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ว่าเยอร์เก้น คล็อปป์จะมองไม่เห็นปัญหาตรงนี้นะครับเพราะว่าในช่วงซัมเมอร์ลิเวอร์พูลเกือบที่จะได้ตัวของเวอร์จิลฟานไดมาร่วมทีมแล้วแต่ว่ามันก็เป็นทางเซาแธมป์ตันนะที่ได้ออกมาขู่ว่าจะฟ้องทางพรีเมียร์ลีกเพราะว่าลิเวอร์พูลได้ทำผิดกฎด้วยการพยายามติดต่อนักเตะลับหลังสโมสรมันก็เลยทำให้ลิเวอร์พูลออกมาประกาศว่าพวกเขาล้มเลิกความสนใจในตัวของเวอร์จิลฟานไดแต่พอมาถึงช่วงคริสต์มาสนะครับลิเวอร์พูลก็ได้มอบของขวัญชิ้นใหญ่ให้กับเดอะค็อปทั่วโลกเลยนะด้วยการเซ็นสัญญาคว้าตัวเวอร์จิลฟานไดมาร่วมทีมแต่ว่าพวกเขาต้องจ่ายเงินเพิ่มขึ้นถึงยี่สิบห้าล้านปอนด์ในช่วงที่เยอร์เก้น คล็อปป์อยู่ที่ดอร์ทมุนด์เขาเน้นสร้างมากกว่าซื้อนะครับเขาเคยไว้ใจกองหลังดาวรุ่งสองคนคนหนึ่งมันก็คือเด็กที่เขาปั้นตั้งแต่ตอนอยู่กับไมล์และเด็กคนนั้นก็ไม่เคยลงเล่นในบุนเดสลีกามาก่อนอย่างเนเวนซูโบติกและเด็กอีกคนหนึ่งก็คือกองหลังที่ทางบาเยิร์นมิวนิกมองว่าเขาไม่มีความสามารถมากพอที่จะขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ของสโมสรอย่างแมตต์ฮุมเมลแต่ว่าในครั้งนี้เยอร์เก้น คล็อปป์เขาไม่สามารถรอได้อีกแล้วเขามองว่ากองหลังที่เขามีอย่างโจเอลมาติปเดยันลอฟเลนลักนาคาวานและโจโกเมสพวกเขาทั้งสี่คน มันไม่มีใครสามารถยกระดับให้ทีมได้เลย มันก็เลยทำให้เขาตัดสินใจว่าเวอร์จิล ฟานไดค์จะเป็นตัวเลือกเดียวเท่านั้นที่จะต้องย้ายมาร่วมทีม และลิเวอร์พูลก็ต้องจ่ายในราคาที่สูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านปอนด์ และมันก็ทำให้โจเซ่ มูรินโญ่ที่ในตอนนั้นยังเป็นผู้จัดการทีมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดถึงกับหัวเราะออกมาเลยนะครับ เพราะเยอร์เก้น คล็อปป์เขาเคยพูดในดีลของปอล ป็อกบาว่าถ้าวันหนึ่งเขาต้องจ่ายเงินมหาศาลเพื่อเป็นค่าตัวของนักฟุตบอลเพียงแค่คนเดียว ถ้าวันนั้นมันเกิดขึ้นจริงๆ ผมขออำลาวงการดีกว่า และโจเซ่ มูรินโญ่ก็ได้บอกกับนักข่าว ผมฝากพวกคุณไปถามเยอร์เก้น คล็อปป์หน่อยสิ ว่าเขาจะ retire ตอนไหน และเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้ออกมาตอบว่า ตอนนี้โลกมันเปลี่ยนไปแล้ว ผมไม่แคร์หรอกนะ ว่าคนทั่วโลกจะคิดยังไงกับผม มันก็เหมือนกับที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเขาไม่แคร์ว่าตอนนั้นผมคิดยังไงกับพวกเขานั่นแหละ ใช่แล้ว มันก็คงจะดีกว่า ถ้าผมสามารถลบอดีตได้ และทำให้เหมือนกับว่าผมไม่เคยพูดประโยคนั้นมาก่อน แต่ปัญหาก็คือมันไม่มีใครสามารถย้อนอดีตได้ ดังนั้นผมยอมรับว่าผมคิดผิดในเรื่องนี้ ผมไม่คิดว่ามูลค่าของนักเตะมันจะสูงขึ้นอย่างรวดเร็วภายในเวลาเพียงแค่สองปี และอีกคนหนึ่งที่มีส่วนร่วมอย่างมากในดีลของเวอร์จิล ฟานไดค์ก็คือจอร์แดน เฮนเดอร์สัน เพราะว่าเขาได้ส่งข้อความไปหาเวอร์จิล ฟานไดค์ว่า ผมเชื่อว่าในอีกไม่กี่ปีข้างหน้า พวกเราจะสามารถประสบความสำเร็จได้ ในวันนี้พวกเรามีผู้จัดการทีมที่ดีที่สุดในโลก รวมถึงนักเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่ในทีม แต่สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ ทีมนี้มีความสามัคคี และได้แสดงให้เห็นแล้วว่า พวกเรานั้นเติบโตมากขึ้นแค่ไหน ภายใต้ผู้จัดการทีมคนนี้ ผมคิดว่าคุณนั้นจะมีอิทธิพลอย่างมากต่อทีมนี้ และจะสามารถช่วยให้พวกเราประสบความสำเร็จได้ ในฐานะนักเตะและมนุษย์คนหนึ่ง ผมรู้ว่าคุณจะเข้ากับทุกคนได้ และคุณจะสนุกกับที่นี่ แน่นอนว่าลิเวอร์พูลเป็นหนึ่งในสโมสรที่ใหญ่และดีที่สุดในโลก แต่ผู้จัดการทีมและสตาฟโค้ชของเขา ก็ยังเป็นกลุ่มคนที่ดีที่สุด เท่าที่ผมเคยร่วมงานอีกด้วยเช่นกัน ผมเชื่อว่าพวกเขาจะสามารถพาลิเวอร์พูลไปสู่อีกระดับหนึ่งได้ และผมก็รู้ว่าคุณนั้นได้รับข้อเสนอมากมายจากหลากหลายทีมทั่วโลก แต่ลิเวอร์พูลนั้นเป็นสโมสรที่พิเศษและไม่เหมือนใคร ผมอยู่ที่นี่มาหกปีแล้ว และผมก็รู้ว่าตอนนี้มันคือช่วงเวลาที่ดีที่สุดที่จะได้อยู่ที่ลิเวอร์พูล ผมขอโทษนะ ถ้ามันเป็นข้อความที่ยาวมาก แต่ผมแค่ต้องการให้รายละเอียดกับคุณให้มากที่สุดเท่าที่มันจะเป็นไปได้ และในดีลของเวอร์จิล ฟานไดค์มันก็ไม่สามารถปฏิเสธได้เลยนะว่าเขาเข้ามาเปลี่ยนเกมของลิเวอร์พูลไปหมดเลย และเขาได้กลายเป็นส่วนสำคัญที่พาลิเวอร์พูลเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกได้สำเร็จด้วย และถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะได้เวอร์จิล ฟานไดค์มาร่วมทีม แต่พวกเขาก็ไม่สามารถทนต่อความต้องการของฟิลิปเป้ คูตินโญ่ได้นะครับ จนสุดท้ายลิเวอร์พูลก็ต้องยอมปล่อยฟิลิปเป้ คูตินโญ่ให้กับบาร์เซโลนาด้วยค่าตัวที่สูงเป็นสถิติของสโมสร หนึ่งร้อยสี่สิบสอง ล้านปอนด์ และถึงแม้ว่าฟอร์มในลีกมันจะกระท่อนกระแท่นนะครับ แต่ว่าในฟุตบอลยุโรปเนี่ยลิเวอร์พูลมีผลงานที่ดีมากๆเลย พวกเขาเข้ารอบเป็นอันดับหนึ่งในรอบแบ่งกลุ่ม และก็สามารถเอาชนะปอร์โต้ได้อย่างง่ายๆ ในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย และในทันทีที่ลิเวอร์พูลสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ได้ในรอบ แปด ทีมสุดท้าย แฟนบอลลิเวอร์พูลก็ได้ร้องเพลงเพลงหนึ่งออกมานะ โดยเพลงนั้นมันมีความหมายว่า We got Salah, Mane and Bobby, but we sold Coutinho เรามีซาร่า มาเน่ และบ๊อบบี้ ส่วนคูตินโญ่พวกเราขายทิ้งไปแล้วเว้ย แต่ว่าอีกเพียงไม่กี่วันที่ลิเวอร์พูลจะต้องลงแข่งขันกับโรม่าในเกมรอบรองชนะเลิศนัดที่สองลิเวอร์พูลก็ต้องมาพบกับเรื่องที่ช็อกที่สุดเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการแยกทางของ The Brain คนที่เยอร์เก้น คล็อปป์ยกให้เป็นมันสมองของเขาซึ่งการให้สัมภาษณ์ของเยอร์เก้น คล็อปป์และรวมถึงคำแถลงการของสโมสรก็ได้บอกแค่ว่าเซอร์โจ บูวักเขาต้องการพักร้อนก่อนที่เยอร์เก้น คล็อปป์จะบอกว่าผมจะไม่พูดถึงเรื่องนี้อีกคริสเตียนไฮเดลเขาได้บอกว่าในวันแรกที่ผมเห็นข่าวนี้ผมแทบไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังจากสิบเจ็ดปีในวันนี้พวกเขาจะไม่ทำงานด้วยกันแล้วการพักเบรกในช่วงนี้ที่มันเป็นช่วงที่เข้มข้นที่สุดของฤดูกาลช่วงเวลาที่สโมสรของพวกเขานั้นกำลังจะได้เข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมันดูไม่สมเหตุสมผลเลยผมมั่นใจมากๆว่ามันจะต้องมีอะไรที่มากกว่านั้นผมรู้จักพวกเขาทั้งคู่เป็นอย่างดีถึงแม้ว่าพวกเขาทั้งคู่จะมีปัญหากันบ่อยมากๆแต่พวกเขาก็ตัวติดกันตลอดตอนที่พวกเขาอยู่ที่ไมล์หลังจากการประชุมทีมหลายครั้งที่มันจะมีแค่คนเดียวเดินออกมาจากห้องก่อนที่เขาจะเดินไปดื่มเบียร์ที่ผับฝั่งตรงข้ามของสโมสรแต่ไม่นานพวกเขาก็กลับมาดีกันได้เสมอแต่ว่าในรอบนี้ผมรู้สึกว่ามันน่าจะมีอะไรที่ร้ายแรงกว่านั้นถึงแม้ว่าเรื่องภายนอกสโมสรมันจะไปรบกวนจิตใจของนักเตะจนทำให้เกมในนัดที่สองลิเวอร์พูลแพ้ให้กับโรม่าไปสี่ประตูต่อสองแต่ว่าผลรวมสองนัดพวกเขานั้นก็ยังดีพอที่จะเข้าชิงชนะเลิศและก่อนเกมนัดชิงชนะเลิศกับเรอัลมาดริดเยอร์เก้น คล็อปป์เขาได้บอกกับนักข่าวว่าในชีวิตหนึ่งเราอาจจะมีโอกาสลงเล่นนัดชิงชนะเลิศแบบนี้เพียงแค่ครั้งเดียวสำหรับผมนั้นผมอาจจะโชคดีมากพอที่เคยผ่านมันมาแล้วในตอนที่อยู่กับดอร์ทมุนด์และคราวนี้ผมต้องขอขอบคุณลูกทีมของผมที่ทำให้ผมนั้นได้มีโอกาสอีกครั้งหนึ่งและผมก็รู้ว่ากระแสส่วนใหญ่มองว่าเรอัลมาดริดมีโอกาสเป็นแชมป์มากกว่าพวกเราแต่ว่ามันไม่ใช่ปัญหาเพราะว่าเกมมันจะถูกตัดสินภายใน เก้าสิบ นาทีต่างหากและพอเกมนัดชิงชนะเลิศได้เริ่มต้นขึ้นลิเวอร์พูลเริ่มต้นเกมได้อย่างยอดเยี่ยมเลยพวกเขากดดันเรอัลมาดริดได้หนักมากๆแต่ว่าทันทีที่เซอร์คิโอ รามอสดึงโมซาร่าล้มลงไปจนไหล่หลุดและไม่สามารถเล่นต่อได้เกมของลิเวอร์พูลก็ drop ลงไปในทันทีและมันก็ทำให้มาเซโลสามารถเติมเกมได้อย่างสบายใจเลยนะครับเขาไม่ต้องมาคอยห่วงเกมรับอีกแล้วอดัมลาลาน่าที่ลงมาแทนโมซาร่าไม่สามารถทดแทนได้เลยและครึ่งแรกก็จบลงด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์แต่ว่าในครึ่งหลังเนี่ยความผิดพลาดที่ไม่น่าเชื่อที่สุดในประวัติศาสตร์นัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกก็ได้เกิดขึ้นนะครับเมื่อลอริสคาริอุสโยนบอลไปโดนเท้าของคาริมเบนเซม่าดื้อๆก่อนที่บอลมันจะไหลเข้าประตูไปอย่างไม่น่าเชื่อเรอัลมาดริดขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์และถึงแม้ว่าลิเวอร์พูลจะตีเสมอได้จากมาเน่แต่ว่าเมื่อแกเรตเบลลงมาเกมมันก็จบลงในทันทีเมื่อเขายิงลูกจักรยานอากาศให้เรอัลมาดริดขึ้นนำสองประตูต่อหนึ่งก่อนที่ความผิดพลาดของคาริอุสครั้งที่สองก็ทำให้เกมนี้จบลงอย่างสมบูรณ์แบบเมื่อเขาปัดลูกยิงไกลของแกเรตเบลเข้าประตูตัวเองและหลังจบเกมเยอร์เก้น คล็อปป์ก็ได้บอกกับสื่อว่าถ้าหากเราย้อนกลับไปดูภาพช้าคุณจะรู้สึกได้เลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันรุนแรงและก็โหดร้ายมากๆผมไม่แน่ใจว่าเซอร์คิโอ รามอสเขาเป็นนักฟุตบอลจริงๆหรือเปล่าเขาศอกใส่ผู้รักษาประตูและเขาก็เหวี่ยงตัวคู่แข่งลงไปเหมือนกับเล่นเป็นนักมวยปล้ำและสุดท้ายเขาก็ได้รับชัยชนะไป นั่นแหละคือเรื่องราวของเกมในวันนี้และเซอร์คิโอ รามอสก็ได้ออกมาตอบโต้นะโดยที่เขาบอกว่ามันไม่ใช่ครั้งแรกที่เยอร์เก้น คล็อปแพ้ในรอบชิงบางทีคล็อปเขาอาจจะเขินและก็อยากที่จะหาข้อแก้ตัวผมได้พูดไปแล้วว่าผมไม่มีความตั้งใจที่จะทำร้ายนักเตะคนไหนเลยแต่ว่าความคิดเห็นของเขามันก็คือความคิดเห็นของเขาทุกคนมีมุมมองที่ควรให้ความเคารพแต่ผมอยากให้เขาสนใจนักเตะในทีมตัวเองจะดีกว่าอย่ามายุ่งกับผมที่ผ่านการพิสูจน์ฝีเท้าในระดับสูงมาแล้วหลายปีและอันนี้ผมอยากจะพูดเผื่อว่าเขาจะโกรธผมน้อยลงตอนที่โหวตผู้จัดการทีมยอดเยี่ยมผมก็โหวตให้เขานะอย่าไปเครียดมากเลยและจอร์แดนเฮนเดอร์สันเขาก็ได้ออกมาบอกว่ามันก็มีแค่รามอสเพียงคนเดียวเท่านั้นแหละที่รู้ว่าเขาตั้งใจที่จะทำมันหรือไม่ ทางด้านโอลิเวอร์คาห์นตำนานผู้รักษาประตูทีมชาติเยอรมันก็ได้ออกมาพูดถึงความผิดพลาดของลอริสคาริอุสเอาไว้ว่าในฐานะผู้รักษาประตูแล้วผมแทบจะจำไม่ได้เลยว่ามันจะต้องมีใครมาเจอเหตุการณ์ที่เลวร้ายถึงขนาดนี้อีกไหมพวกเราที่เล่นเป็นผู้รักษาประตูต่อให้จะทำดีแค่ไหนพวกเรานั้นก็ไม่เคยได้รับคำชมอยู่แล้วแต่เมื่อไหร่ที่พวกเรานั้นทำผิดพลาดพวกเรานั้นก็จะถูกบดขยี้อย่างหนักและถ้าในวันนี้ลอริสคาริอุสเขามีสภาพจิตใจที่ไม่เข้มแข็งมากพอค่ำคืนนี้มันจะสามารถทำลายอาชีพเขาไปได้เลยและความพ่ายแพ้ในเกมนี้นะครับมันก็ทำให้นักเตะทุกคนอยู่ในสภาพที่แย่มากๆทุกคนผิดหวังเสียใจไม่มีใครยิ้มได้เลยแม้แต่คนเดียวแต่ว่าเยอร์เก้น คล็อปกลับตรงกันข้ามเขาถูกจับภาพได้ว่าตัวเขากับปีเตอร์คาเวียสได้ร่วมกันกอดคอร้องเพลงกับแฟนบอลลิเวอร์พูลสองคนที่สนามบินโดยเพลงมันมีเนื้อหาว่าเรามองเห็นถ้วยยุโรปเราเกือบได้มันมาแล้วเรอัล มาดริดแม่งก็แค่โชคดีสุดๆแต่เราสัญญาว่าเราจะสู้ต่อและนำมันกลับมาที่ลิเวอร์พูลให้ได้และพอกลับมาถึงที่ลิเวอร์พูลนักเตะในทีมหลายๆคนยังคงร้องไห้อยู่นะและเยอร์เก้น คล็อปก็ได้เดินไปกอดนักเตะทีละคนก่อนที่จะพูดปิดท้ายการประชุมทีมว่าถ้าพวกเรายังเศร้าอยู่ไม่เป็นไรกลับบ้านไปพักผ่อนซะและเราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ต้องร้องไห้เพราะว่าเดี๋ยวพวกเราจะกลับไปที่นั่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งในปีหน้า ถือว่าเป็นผู้จัดการทีมที่มองโลกในแง่ดีได้ตลอดเวลาจริงๆนะไม่ว่าเขาจะอยู่ในสถานการณ์ที่ย่ำแย่แค่ไหนหรือว่าพ่ายแพ้ในนัดชิงชนะเลิศมาแล้วกี่ครั้งเขาก็ยังคงมองโลกในแง่ดีได้เสมอ และก็เรื่องราวในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่กรุงเคียฟนะครับจริงๆแล้วเนี่ยผมเคยเล่าเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะแต่ว่ามันจะเป็นมุมมองในฝั่งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับสำหรับใครที่อยากฟังนะในช่วงที่จบคลิปนี้นะครับมันจะขึ้น end screen มาเนาะเดี๋ยวผมยังไงจะแปะลิงก์เอาไว้ให้นะครับและสำหรับเรื่องราวของเยอร์เก้น คล็อปก็ยังมีต่อนะครับตามที่บอกไปตั้งแต่ช่วงต้นคลิปเลยแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งเข้ามานะครับถ้าใครอยากจะดูย้อนหลังในช่วง อี พี หนึ่งถึงห้า อันนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสามารถไปกดรับฟังย้อนหลังกันได้เลยและยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ให้ด้วยนะครับถือว่าเป็นกำลังใจให้กันเนาะและเดี๋ยวยังไงเราเจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ